สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับบิว EP ที่ 3 แล้วเด้อจ้า มื้อนี้ทุกคนฮู้บ่ว่าบิวมากินหยัง มากินกุ้งแช่น้ำปลาเด้อจ้า เป็นกุ้งที่บิวเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี้ แช่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำตาลกวน ดองแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮาเนาะจ้า แล้วก็มีนี่ น้ำจิ้มสูตรปลาร้าเนาะจ้า เป็นน้ำจิ้มใส่ปลาร้า บ่แม่นซีฟู้ดเด้อ บิวสิจิ้มๆ หรือว่าบิวจะราด เอาราดลงก่อนเนาะ เพื่อความสวยงาม เนี่ย ว้าว โอ้ ทุกคน น่ากินมากๆ เลย เดี๋ยวขอไปเฮ็ดน้ำจิ้ม คันพร้อมแล้วก็มากินนำกันเลยเด้อจ้า ฮ้อนคักจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแบบเหงื่อไหลไคลย้อยคือเก่าละมื้อนี้ อื้อหือ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ก่อนนะคะ จิ้มน้ำจิ้ม สูตรเด็ดของเฮา มาจ้า คำแรก กุ้งสดกรอบเด้งหวานเด้อจ้า มาเจอแบบน้ำจิ้มแซ่บๆ นัวๆ อ่ะ คลิปนี้บิวก็ขอโทษคนที่บ่กินดิบ บ่กินกุ้งดิบนำเด้อจ้า อันอยากได้แก้วคือจั่งแก้วอันไวน์อยู่เด้ แต่ว่าอยู่บ้านบ่มี <laughs> ไปจ้า ตัวต่อไป บิวใส่กุ้งขาวไซส์ใหญ่เนาะจ้ะ ประมาณ บ่ประมาณดอก 20 ตัวนี่แหละ กินแบบมันดองแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นแล้วกุ้งมันกรอบไหมจ้ะ กุ้งสดๆ เนื้อเด้งๆ หวานๆ กรอบๆ วิวข้างหลังมื้อนี้เป็นวิวคอกไก่เด้อจ้ะ <laughs> อยากฮกแหน่จักหน่อย กุ้งแซ่บหลายจนว่าบ่อยากกินผักกับพู้น มาจ้ะ ผักกับก็มีทูน มีไอ้โหระพา มีหมากแตง หมากถั่วล่ะจ้ะ เอามาเป็นพร็อพซื่อๆ ดอก ตัวนี้นะคะทุกคน หอมแขก มีกระเทียมหั่นแว่นด้วยนะคะ กระเทียมหั่นแว่นนี่บิวหั่นดองไปกับกุ้งเลยจ้ะ มาจ้ะ คำนี่ สองตัว มันสิหลมปากบิวบ่ จุ่มน้ำจิ้ม จุ่ม จุ่ม จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด้เนาะ เนาะ เออ เอิ้นใส่ เอิ้นโลดละ มาจ้ะ สองตัว มันต้องมีการเหี่ยเกิดขึ้น หน่อยๆ แล้ว ทุกคน น้ำจิ้มแซ่บมาก สู้ขีดเลย เมื่อกี้ใส่สองตัว เกือบยำบ่ได้ ขากรรไกรค้าง คำใหญ่โพด น้ำจิ้มนัวๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ ไปจ้า เนื้อกุ้ง หวานๆ เด้งๆ ลองปลา จิ้มจ้า ก้างขวมนี่ ขวมมันจังหวะซิทคอมไม่ได้นี่ ตอนนี้บิวอัดคลิปประมาณบ่าย 3 ครึ่งเด้อจ้า ผู้ใดได้เลขตัวใดเนาะ มันหมานกันทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ เลขออก ผู้ใดซื้อตัวใดให้มันหมานจ้า มันสิเบิดไป 20 ตัวน่ะ ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนอีหลีจ้า แบบหนาวๆ นั่งในฮ่มด้วยเนี่ย ทุกคนค่ะ ค้างไว้มันอยู่ปะ อยู่ อยู่ มาจ้า ตัวนี้กับโหระพา เอาพริกออกกันเผ็ด แต่ขนาดแบบหมากพริกบิวนับใส่ประมาณ 120 เม็ดเด้อจ้า ทั้งหมากพริกสด หมากพริกแห้ง ขึ้นสวรรค์ได้เลยคำเนี่ย โหระพากับกุ้งสดเข้ากันดีขนาด เหลือประมาณ 10 โตจ้ะ ไปต่อได้บ่เนี่ย ไปต่อ ดองน้ำปลาบิวก็ดองง่ายๆ ล่ะจ้ะ ก็เอาน้ำใส่ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล น้ำจิ้มก็ใส่พริกสด พริกแห้ง กระเทียม น้ำมะขามเปียก น้ำตาลจ้ะ ปลาร้า แต่ว่าน้ำจิ้มบิวบ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะ เพราะว่ากุ้งดองมาแล้ว ของมันเค็มได้จ้ะ มันกินบ่ได้ แต่ปลาร้าก็เค็มเติบหนึ่งแล้วจ้ะ ปากโปบ่เนี่ย พุ้นแล้ว น้ำจิ้ม มันตั้งบ่อยู่ดอกจ้า มันแก้วไว้ อย่ามันงวยอยู่ <laughs> อันนี้ก็กลัวงวยคือกันเนี่ย อะไรคือโงย โงยคือเอียงใช่ไหม เออ ใช่แหละ บักพริกแห้งเผ็ดคักจ้ะ บักพริกแห้งเฮียนบิวเผ็ดเผ็ด ลำพังใส่แต่บักพริกสดบ่ปานนี้ คำนี้กับหอมแขกจ้ะ ขี่รถไกลดีดี แต่ใครอยู่บังพุ่มไม้ ไปจ้ะ กุ้ง น้ำเมื่อหอมแขก พออยากไห้อยากฮ้อง ไปต่อจ้า ตก แซ่บ ปากทูนกัน ต้นท่วมหัวเลยจ้า ทูนต้นนี่ท่วมหัวบิว กินน้ำก่อน เผ็ด สุดมากวันเนี้ย ทำใจก่อน เอาใส่อัน สองตัวนี้เอาใส่เบิดปาก ยำบ่ได้ พิสูจน์แล้วรอบเมื่อกี้ ทีละตัวก็พอ <laughs> บิวเป็นขากรรไกรขัดจ้ะ มันสิเป็นลางยาม ถ้าอ้าปาก บางเทื่อก็อ้าปากกว้างได้ บางเทื่อก็อ้าปากกว้างบ่ได้ ขากรรไกรขัด ยามหนาวสิมักค้าง มีผู้เป็นคือบิวบ่ สองตัวสุดท้าย อ้าว ถืกใจหลาย แซ่บมากเมนูมื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มีคลิปใดวางบ่เหี่ยบ่เนี่ย นับเรื่อยๆ มันสิเหี่ย บาดเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้วเด้อจ้า ขอกินกับหอมแขกก็แล้วกัน จิ้มน้ำจิ้ม มาจ้าทุกคน ตัวสุดท้าย แซ่บๆ นำกันจ้า เหี่ยแม่ชะมากอีก ซดน้ำจิ้มตามเข้าไปเมื่อกี้คือแบบ สู่ขีดอะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ มื้อนี้กับเมนูกุ้งดองน้ำปลาของบิว หวังว่าจะถูกใจหลายๆ คนนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่บ่กินดิบ บิวก็ขอโทษเด้อจ้าในคลิปนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ติดตามกันคลิปหน้านำเด้อ